ไม่รู้จะเริ่มรักตัวเองยังไงดี เพราะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีอะไรดีสักอย่าง โอ้ย เชื่อไหม ว่าเรามีดีมากกว่าที่เราคิดเยอะ แต่คุณชอบเอาคำว่าดีที่เรียกว่าดีพอไปเปรียบเทียบกับดีพอของคนอื่น คุณเลยคิดว่าตัวเองไม่มีอะไรดี และตัวนี้แหละค่ะยิ่งทำให้เราถอยหลัง เคยมีนะคะครูเคยถามเด็กคนหนึ่งที่เขามีประสบความสำเร็จเยอะ แต่พอครูถามว่าคุณภูมิใจอะไรในตัวเองเขาบอกไม่มีเลย ก็ยังไม่เห็นดีขนาดนั้น มันยังไม่เข้าเป้าค่ะ มันยังดีไม่พอ เนี่ยแหละค่ะ คือเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาป่วย เขามีอาการซึมเศร้านะคะ จากที่เขามาปรึกษาครู จนวันที่เขามาเรียนเรื่องรักตัวเองจริง ๆ จึงเห็นว่า โห นี่หนูมีดีขนาดนั้นเลยอะแล้วพอเขามีแรงใจมีความสุขอะค่ะ มันทำให้เขาไปสู่เป้าของเขาได้สำเร็จ เด็กคนนี้หายจากซึมเศร้าเลยนะคะ เด็กคนนี้เป็นโรคซึมเศร้าทั้งที่ตัวเองเป็นด็อกเตอร์ เพราะเขาขาดความรักและนับถือตัวเองครูเลยบอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญอยากให้ทุกคนได้มาเรียน คือถ้ารู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนมาหลายอย่างแล้ว แต่ทำไมชีวิตมันยังไม่เปลี่ยนสักที บางทีคุณอาจจะติดกระดุมเม็ดแรกผิดหรือเปล่า